ในส่วนของความสำเร็จนั้น การคิดให้ถูกคิดให้เป็นคิดให้ดี ก็ย่อมนำมาซึ่งสิ่งที่ถูก สิ่งที่เป็นและความสำเร็จที่ดี นะเพราะฉะนั้นอย่าเสีย ในสิ่งที่เราไม่รู้โดยเฉพาะอย่าเสียรู้ผู้อื่น ชาวจีนนั้นจะมีความระมัดระวังในการลงทุนกับผู้อื่นเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าการลงทุนในราคาที่ต่ำรวมทั้งสินค้าและบริการที่มีราคาถูกกว่าปกตินั้น เป็นเรื่องที่ไม่น่าไว้วางใจ ชาวจีนนี่จะไม่หลงกลไปกับคำชวนเชื่อ เพื่อที่จะร่วมลงทุนทางธุรกิจที่ว่า สินค้ามีคุณภาพสูงแต่ราคาถูก หรือบริการชั้นเยี่ยมแต่ราคาถูกกว่ามาตรฐาน หรือว่าเป็นการลงทุนเพียงน้อยนิด ลงทุนไม่กี่หมื่นแต่ได้กำไรเป็นล้าน ชาวจีนนี่จะไม่ยอมนำเงินไปลงทุนกับคำชวนเชื่อแบบนี้เป็นอันขาด เพราะว่าพวกเขารู้ดีว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องโกหกและมันเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากไม่มีที่แห่งหนใด นะที่ของดีจะราคาถูกการลงทุนต่ำจะได้กำไรสูง ชาวจีนจะตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามให้กับตนเอง นะหาเหตุผลเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ถูกหลอก ซึ่งเป็นการปกป้องป้องกันตัวเองป้องกันธุรกิจป้องกันเงินในกระเป๋า เมื่อเห็นว่าสินค้าราคาถูก แต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอย่างไม่สมเหตุสมผล หรือลงทุนน้อยแต่ผลกำไรได้มาก แหมฟังแบบนี้หลายคนอาจจะตาโต คนเหล่านี้จึงมักจะถูกหลอกเพราะว่าความรู้เท่าไม่ถึงการนั่นเอง ชาวจีนนั้นสร้างตัวมาด้วยความยากลำบากนะดังนั้นพวกเขาจะไม่ยอมให้ใครมาหลอกได้ง่ายๆเนื่องจากพวกเขาผ่านประสบการณ์มามากมาย ดังนั้นจึงเป็นการยากที่ เราจะได้เห็นชาวจีนนั้นถูกหลอกง่ายๆนะเพราะว่าพวกเขานั้นไม่ยอมเสียเงินทองอันมีค่าที่หามาด้วยความยากลำบากกับคำหลอกลวง เนื่องจากว่าชีวิตของคนจีนหรือว่าชีวิตของคนทำมาหากินนะ คนที่มีสติแล้ว นะเขามาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของเขาเอง ดังนั้นพวกเขาจะไม่ไว้ใจใครให้มาร่วมลงทุน นะโดยใช้คำโฆษณาชวนเชื่อ นอกจากคนในครอบครัวนะ คนที่อยู่ในครอบครัวนะจะรู้ดี มีความมั่นอกมั่นใจจะทำอะไรก็ปรึกษาหารือครอบครัวเพื่อเป็นการไม่เสียรู้ อย่าไว้ใจใครแม้เพียงลมปากเพราะมันอาจเป็นยาพิษฆ่าตัวคุณเองได้นะครับท่านผู้ฟัง